ครับท่านผู้ชมครับรายการนามบ้านภูมิเมืองในวันนี้นะครับผมก็จะขอเล่าให้ฟังถึงที่มาของชื่ออำเภอหล่มเก่าและอำเภอหล่มสักนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกัน จริงๆแล้วตามหลักฐานทางโบราณคดีไม่ว่าจะเป็นศิลาจารึกนะครับหลักไหนก็ตามจะพูดถึงเมืองลุ่มเมืองลมเมืองลุมบาจายนะครับซึ่งนักโบราณคดีหลายคนก็ลงความเห็นแล้วนั่นก็คืออำเภอหล่มเก่าในปัจจุบันนะครับจะเป็นเมืองลุ่มเมืองลมเมืองลุมบาจายเนี่ยนะครับหล่มเก่าก็จะเป็นพื้นที่ที่คนลาวเชื้อสายหลวงพระบางเนี่ยนะครับได้แผ่ขยายมาอยู่เนี่ยนานแล้วหลายร้อยปีนะครับตั้ง 700-800 ปีแล้วนะเพราะว่าจะมีศิลปะ ศาสนานะครับจะมีโบสถ์มีสิมมีพระพุทธรูปเป็นล้านช้างหมดเลยภาษาวัฒนธรรมประเพณีอาหารก็จะเป็นแบบลาวหลวงพระบางหมดเลยภาษาเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นบ้านเรือนตั้งมาช้านานนะแม้กระทั่งแผนที่เดินทัพสมัยรัชกาลที่1นะครับก็พูดถึงเมืองหล่มสักเนี่ยนะครับก็คือจุดที่ตั้งริมน้ำพุงก็คือเมืองหล่มเก่าปัจจุบันนี้นะครับแต่เกิดเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ขึ้นคือเมื่อสมัยรัชกาลที่3นะก็เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ซึ่งเป็น กษัตริย์ของประเทศลาวนะครับเป็นกบฏต่อกรุงเทพก็ยกทัพมากวาดต้อน คนลาวกลับไปที่ประเทศลาวของเขานะฮะทางเพชรบูรณ์ก็เช่นเดียวกันมีกองทัพของประเทศลาวเนี่ยบุกยึดตีเข้ามานะครับมายึดที่หล่มเก่า ก็คือหล่มสักเมื่อสมัยนั้นนะครับแล้วก็มาตั้งทัพจนถึงเพชรบูรณ์ถึงที่นายมนะปรากฏว่าก็ประทับกับ ทัพสยามนะทัพสยามก็ตีขึ้นมานะครับก็เอาชนะทัพลาวไล่ทัพลาวกลับไปยังประเทศลาวไปเมืองหล่มเก่าก็คือหล่มสักในสมัยนั้นก็ถูกเผานะครับจะเห็นว่าหล่มเก่าตอนนี้มีวัดร้างเต็มไปหมดเลยนะฮะพอหลังจากที่ยึดคืนมาได้ ก็มีการตั้งเจ้าเมืองคนใหม่ก็คือ พระสุริยะวงศานะครับชื่อเล่นชื่อคงนะพระสุริยะวงศาคง พระสุริยะวงศาคงเนี่ยเห็นว่าเมืองหล่มนะฮะถูกเผาทิ้งไปหมดแล้วก็เลยมาตั้งเมืองใหม่นะบริเวณริมแม่น้ำป่าสักบริเวณท่ากกโพก็กลายเป็นเมืองแล้วให้ใช้ชื่อว่า เมืองหล่มสักนะครับเอาชื่อเดิมจากที่หล่มเก่ามาตั้งเป็นชื่อหล่มสัก แล้วเมืองหล่มสักเดิมก็เปลี่ยนเป็นหล่มเก่าทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมืองหล่มสักเนี่ยเป็นชื่อที่มาตั้งตรงนี้เมื่อประมาณรัชกาลที่3เท่านั้นเองแต่เมืองลมเมืองลุ่มเมืองลุมบาจายเนี่ยนะครับนักโบราณคดีก็เชื่อกันว่าก็คือหล่มเก่านั่นเองเพราะฉะนั้นสองเมืองเนี่ยนะครับก็ใช้ชื่อเดียวกันนะครับแต่ว่ามาเปลี่ยนในสมัยรัชกาลที่3ให้หล่มเก่าก็กลายเป็นหล่มเก่าไปครับ